ศัพท์แบบนี้เขาเห็นหน้าไพ่ไม่มีประโยชน์ มา เข้ามากันได้นะจัดของขวัญก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะมีหัวใจส้มสวัสดีครับท่านมหาปรริญญาแปดมาแล้วนะ พระมหาแพรอะไรมมหาพระ
ขอบคุณมากนะคะ
มหา มหานพรัตน์สวัสดีนะครับนะพระมหานพรัตน์ เอาวันนี้ขึ้นกล้องกันได้นะ
พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ อย่าถามสองพยางค์นะคะ
มาแล้วเหรอหัวใจส้มเอ้ยมาแล้วดอกกุหลาบอ่าชื่ออะไรจ๊ะกุหลาบ ส่งแล้วครับถามได้เลยครับตั้งคำถามได้เลย
ส่งแล้วครับ พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ มาแล้วหัวใจส้มถามว่าอะไรว่ามา
เขาถามว่าแก้ว แก้วค้าขายใช่ป่ะนะไม่รู้นะ
อ่ามา
ย้อนกลับไปดู
ใช่แก้วค้าขาย
อืม
ค้าขายถือว่าระยะยาวดีครับไพ่ใบนี้นะ
อาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ
นะระยะยาวดี ก็เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ
หาความรู้เพิ่มเติมแล้วจะแบบคล้ายๆแบบ
อืม
มันจะดีขึ้นหลายๆอย่างเลยอะ
การเงินเหรอไหนดูซิคุณถามมา เอ่อหนึ่งดอกกุหลาบนะถามชื่อลิขิตวาสนาชื่อเลิศลิขิตวาสนาการเงินมาเดี๋ยวดูให้การเงินของคุณเหนื่อยมากเพราะคุณจะได้เงินนะ
ขยัน ขยัน
ต้องขยันมากอ่ะถึงจะได้เงิน เหนื่อย เหนื่อยนะครับนะเข้ามากันได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยครับกว่าจะได้เงินโอ้โหจะได้เงินแต่ละรอบขยันต้องขยันจริงๆนะไพ่มันเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าซึ่งมันมันบ่งบอกว่าเป็นคนนักต่อสู้หรือว่าคนที่มีความอึดทนแล้วก็ เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนมากนะเอาเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไปเสร็จแล้วก็จัดของขวัญมาแล้วก็ตั้งคำถามกันได้อย่างวันนี้ผมจะมาเล่านะ ว่าเรื่องทัศนญาณต่างๆเนี่ยการมองการมองด้วยด้วยด้วยกำลังญาณคนเนี่ยไม่มีไม่เท่ากันเพราะหนึ่ง มันจะมีกำลังญาณญาณอยู่ประมาณสามประเภทเป็นหลัก กำลังญาณญาณหรือฌานเนี่ยสามประเภทในการมองอนาคต